ห้องตรงนี้ที่บอกว่าเป็นมินิคาเฟ่เป็น mini coffee อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับความสมัครใจของคนในหมู่บ้านนะครับ ที่จะเข้ามาดื่มเข้ามาใช้บริการ ตรงนี้ก็ว่ากันไป แต่ห้องตรงนี้นะครับ จะเป็นห้องที่คุณลูกค้าเราทำการต่อเติมก็คือตั้งแต่บริเวณ หน้าบ้านของด้านข้างตรงนี้ อ้อมไปถึงด้านหลังเลยคุณผู้ชมนะครับ เดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ด้านในตรงนี้เนี่ยเมื่อไปสุดด้านหลังตรงนู้นแล้วเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะของห้องน้ำนะครับ แต่ห้องตรงนี้นะครับ เราจะทำประตูสไลด์ปิดเปิดเนาะแล้วห้องตรงนี้เนี่ยสามารถ apply ได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับทำเป็นห้องครัวก็ได้ทำเป็นห้องรับประทานอาหารก็ได้ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัยเลควิวศรีสมานปทุมธานีหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
โครงการนี้คุณผู้ชมเขาเขียนหน้าโครงการว่าเริ่มต้น 6.99 ล้านบาทนะครับ จนไปถึงเกือบเกือบ 20 ล้านโดยประมาณนะทีนี้บ้านหลังนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านของลูกค้าของผมเองนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่อยู่ถนนเมนคุณผู้ชมใกล้กับป้อมรปภเลยนะครับ ซึ่ง ใกล้กับป้อมรปภเนี่ยทางเข้าทางออกก็ค่อนข้างสะดวกคุณผู้ชม แล้วก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับ ต่อเติมกับเราเนี่ยเยอะมากเลยคุณผู้ชม ก็คือต่อเติมตั้งแต่บริเวณหน้าบ้านเลย หน้าบ้านตรงมุมขวาที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับ เป็น คล้ายๆกับมินิคาเฟ่เป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับ ก็คือเอาเป็นว่าใครที่มาอยู่ในหมู่บ้านแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาอาจจะห้ามประกอบธุรกิจนู่นนี่นั่น แต่ปัจจุบันคุณผู้ชม work from home ทุกอย่างทำที่บ้านได้คุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้เลยออกแบบมาเพื่อที่จะนะครับทำเป็นคล้ายๆกับมินิ coffee นะครับก็คือเป็นห้องกาแฟร้านกาแฟเล็กๆนะใครที่อยู่ในหมู่บ้านผ่านไปผ่านมาเนี่ยอยากจะมาดื่มกาแฟยามเช้า อยากจะมี community สมาคม ก็สามารถใช้บริเวณตรงนี้เนี่ยในการที่จะ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ ที่สำคัญก็คือบ้านหลังนี้อยู่ถนนเมนด้วย ซึ่งเดินเข้าไปข้างในหรือขับรถเข้าไปข้างในเนี่ยยังมีอีกเป็นหลักร้อยหลังนะครับ ดังนั้นเนี่ยทำเลของบ้านหลังนี้จึงดีมากๆ แล้วก็อยู่ใน location ที่เหมาะกับการ เป็นสิ่งที่แบบคนผ่านไปผ่านมาได้เห็น ได้มองได้เจอนะครับก็คือตรงนี้ทำเป็น mini coffee นะครับจะบอกว่าทำเป็นคาเฟ่เลยเดี๋ยวจะดูว่ามันจะไม่สามารถทำได้คุณผู้ชมเนื่องจาก ข้อบังคับบางอย่างในหมู่บ้านนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางเราจะเอาไปใช้ในการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะทำธุรกิจเนี่ยมันก็สามารถทำได้ในระดับหนึ่งเอิกเกริกหรือตะโกนเสียงดังก็อาจจะไม่ได้นะครับอ่ะมุมนี้เลยคุณผู้ชมเป็นมุมที่เราทำการลงเสาเข็มแล้วก็ทำ footing ทำคานนะครับแล้วก็ทำโครงสร้างขึ้นมาซึ่งตรงนี้เนี่ยกำลังจะ ก่อผนังนะครับผนังที่เราก่อเนี่ยก็จะใช้เป็นอิฐมอญแดงนะอิฐมอญแดงอยู่นี้ก็คือเป็นอิฐสีแดงเลยคุณผู้ชมซึ่งอิฐที่เราใช้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเมื่อสักครู่ผมเดินผ่านไปเร็วนิดนึงนะครับอันนี้ย้อนกลับมาให้ดูอิฐตรงนี้นะครับเป็นอิฐแดงนะซึ่งอิฐแดงปัจจุบันเนี่ยมีหลายแบบหลายชนิดเนาะผมหยิบให้ดูก้อนหนึ่งนะครับ ก้อนนี้นะครับเป็นก้อนที่ค่อนข้างดูแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะสมบูรณ์แบบระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็น อิฐแดงที่แบบเป็นอิฐมอญแบบผุๆนะมันมีหลายเกรดหลายชนิดนะครับซึ่งอันนี้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนี่เลย นะครับมีเหลี่ยมมีร่องมีการเล่นลายนะครับก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งตรงนี้ต้นทุนของเราอยู่ที่ประมาณ9 บาทถึง10 บาทโดยประมาณนะ ก็ต่อ1ก้อนนะครับซึ่งจะต่างจากอิฐมวลเบาคุณผู้ชมอิฐมวลเบาเนี่ยก้อนหนึ่งปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ20 บาทนะครับแต่ของเขาจะเป็นก้อนใหญ่ขนาด60 เซน คูณกับ20 เซนนะครับแต่อันนี้เนี่ยจะต้องใช้หลายก้อนหน่อยถ้าจะให้60คูณ20เนี่ยต้องใช้หลายก้อนแต่ต้นทุนของวัสดุเนี่ยก็คือเรื่องหนึ่งแต่ต้นทุนของค่าแรงนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าการที่จะทำอิฐแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้เวลาคุณผู้ชม นะครับมาดูกันใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงรายละเอียดในการก่อให้อีกรอบหนึ่งแต่ว่าตรงนี้เนี่ยพามาดูก่อนนะครับถ้าขนาดอยู่ที่ประมาณ60 เซนคูณกับ20 เซนเนี่ยจะต้องใช้กี่ก้อนยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูนะครับแต่ตรงนี้ช่างเขาเริ่มก่อแล้วจะค่อยๆก่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง detail ในการก่อเนี่ยก็ต้องค่อนข้างต้องบอกว่าค่อนข้างละเอียดมากๆเพราะว่าตรงนี้ก่อเสร็จเราจะไม่ได้ฉาบจะเป็นงานโชว์เป็นงานโชว์สไตล์แบบ loft ๆดิบๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยกระบวนการมันจะไม่ได้อยู่แค่นี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะลง detail ให้นะครับเดี๋ยวผมต้องมีอีกหลายส่วนที่ต้องพาไปดูมองมาด้านบนคุณผู้ชมด้านบนเนี่ยเรามุงด้วยแผ่นหลังคาไวนิลนะครับซึ่งแผ่นหลังคาไวนิลเนี่ยเราใช้ไวนิลทองเรียบ มีคุณภาพจากโรงงานเลยนะครับปัจจุบันไวนิลเนี่ยนำเข้าจากประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คุณภาพค่อนข้าง drop แต่อันนี้คือไม่ได้นำเข้านะครับผลิตที่ไทยแล้วก็คุณภาพของไวนิลวันนี้ผมใช้มาร่วม10 ปีแล้วนะครับคุณภาพก็ยังดีอยู่แล้วก็กันความร้อนได้ค่อนข้างดีเลยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะลง detail เรื่องแผ่นไวนิลให้อีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไป เราจะเดินจากห้องตรงนี้ที่บอกว่าเป็นมินิคาเฟ่เป็น mini coffee อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับความสมัครใจของคนในหมู่บ้านนะครับ ที่จะเข้ามาดื่มเข้ามาใช้บริการ ตรงนี้ก็ว่ากันไป แต่ห้องตรงนี้นะครับ จะเป็นห้องที่คุณลูกค้าเราทำการต่อเติมก็คือตั้งแต่บริเวณ หน้าบ้านของด้านข้างตรงนี้ อ้อมไปถึงด้านหลังเลยคุณผู้ชมนะครับ ก่อนจะไปด้านหลังต้องบอกว่าตรงนี้เราทำการลงเสาเข็มไมโครไพล์ต่อจากด้านในออกขึ้นมานะครับ และเราทำคานยืดนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่คือเป็นคานนะครับ เป็นคานล้วนๆเป็นโครงสร้างที่ทำการต่อกัน แต่ตรงที่เป็นทรายตรงนี้ ท่านเจ้าของบ้านบอกว่าไม่ต้องเทพื้นนะครับ drop step ลงมาเพื่อที่ทำการปลูกต้นไม้นะดังนั้นเนี่ยโครงสร้าง ไม่มีปัญหาเพราะใช้คานรับตรงนี้ปลูกต้นไม้ได้ เว้นช่องเอาไว้ได้นะครับ เดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ด้านในตรงนี้เนี่ยเมื่อไปสุดด้านหลังตรงนู้นแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของห้องน้ำนะครับ แต่ห้องตรงนี้นะครับเราจะทำประตูสไลด์ปิดเปิดเนาะแล้วห้องตรงนี้เนี่ยสามารถ apply ได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับทำเป็นห้องครัวก็ได้ทำเป็นห้องรับประทานอาหารก็ได้ เมื่อสักครู่ น้องโฟร์แมนบอกว่าตรงนี้นะครับคุณลูกค้าอยากจะทำเป็นลักษณะห้องที่จะเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มานั่งนะครับ เดี๋ยวจะทำการตกแต่งต่อเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเดี๋ยวทำการ built-in อีกหน่อยอะไรประมาณนี้ ของผมก็ทำลักษณะของโครงสร้างให้อะไรให้นะครับ ซึ่งงานทั้งหมดเนี่ยเมื่อยาวถึงด้านหลังเนี่ยเราใช้ฐานรากอันเดียวกัน ก็คือใช้เสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดนะครับ วาง footing วางคานเชื่อมกันไปถึงหลังบ้านเลยคุณผู้ชม และในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะปลั๊กไฟฝังผนังสวิตช์ไฟฝังผนังเนาะซึ่งสายไฟตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรารอทำการเชื่อมต่อกับตัว main ของบ้านนะครับ เดินเข้ามาตรงนี้คุณผู้ชม อาจจะมีของเกะกะนิดนึงนะ เพราะว่าตอนที่เราทำโครงสร้างเนี่ยเราต้องใช้นั่งร้านในการที่จะทำการเชื่อม โครงสร้างเหล็กกล่องนะครับทั้งหมดเลย ตรงนี้เป็น flashing ที่เราจะทำการยึดติดของแผ่นหลังคาอีกทีหนึ่งนะครับ เดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ตรงนี้ด้านบนเราใช้ลักษณะเป็นบล็อกแก้วนะครับ เป็นบล็อกแก้วที่จะให้แสงสว่างส่องมาบริเวณ ตอนกลางวันได้แล้วกันในบริเวณนี้ในเวลากลางวันนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมเราจะติดตั้งตามลักษณะที่คุณลูกค้าออกแบบเลย แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยโดยส่วนมากนะก็คือใช้ 10 ก้อนนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ การใช้บล็อกแก้วหรือบล็อกแสงเนี่ยนะครับ ข้อดีของเขานั่นก็คือ มันมีความแข็งแรงใกล้เคียงกับอิฐมวลเบาโดยประมาณนะครับ ที่สำคัญก็คือมันโปร่งแสงนะครับ แสงภายนอกสามารถส่องเข้ามาได้ด้วยเนาะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมด3ชุด3เซตโดยประมาณนะครับอ่ะดูใกล้ๆอีกนิดนึง ในการติดตั้งเนี่ยมันก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเกาปูนนะครับ ในการที่จะ ให้บล็อกแก้วเนี่ยนะครับทำการก่อขึ้นไปได้ ตรงนี้เดี๋ยวต้องเก็บร่องปูนอีกนิดนึงนะครับ ต้องมาเก็บร่องปูนโดยใช้ปูนฉาบ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราใช้ปูนมิกนะครับหรือปูนเขียวเนี่ย งานเนี่ยมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับปูนตรงนี้มันจะค่อนข้างหยาบเราจะเก็บด้วยปูนฉาบนะครับเดินเข้ามาด้านหลังคุณผู้ชมและด้านหลังของผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของห้องน้ำนะครับเดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชมห้องน้ำอันนี้ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะผมกางแขนนี่ถึงเลยนะครับตรงนี้มีลักษณะก็คือกว้างคูณยาวประมาณเมตร1คูณเมตร20หรือเมตร20คูณเมตร20โดยประมาณแล้วกันนะครับตรงนี้เป็นท่อใหญ่สุดก็คือเป็นท่อถังแซดนะครับหรือท่อชักโครกนะก็จะขนาดประมาณ4นิ้วนะครับท่อน้ำทิ้งก็2นิ้วท่อตรงนี้ท่อ service ก็ประมาณ3นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับด้านในผู้ชมเดินเข้ามาตรงนี้เป็นการ ทำลายนะครับทำลายหมายถึงว่ากรีดลายเพื่อที่จะทำการปูกระเบื้องตรงนี้กรีดลายให้มันเป็นร่องเพื่อที่จะให้มันเกิด texture แล้วเวลาปูกระเบื้องเนี่ยปูนกาวกับกระเบื้องจะยึดติดผนังได้ดีกว่านะครับตรงนี้เราทำกรีดลายไว้หมดเลยทุกด้านเลยตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมนี่ทุกด้านเลยนะครับเต็มไปหมดเลยเนาะเดินออกมาด้านนอกนะคุณผู้ชมตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะของห้องครัว แต่ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับจากตัวบ้านเนี่ยจากตัวบ้านถึงรั้วเนี่ยเกิน2เมตรเกิน2เมตรหมายความว่าโครงการเนี่ยเขาเว้นระยะให้เกิน2เมตรดังนั้นเนี่ยทางด้านหลังตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะเป็นช่องนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเป็นช่องด้านหลังตรงนี้ เป็นรั้วของโครงการเป็นผนังรั้วของโครงการเอาตากล้องเดินเข้ามาใกล้ๆเป็นรั้วของโครงการ แล้วก็จะมีช่องว่างเราจะเว้นนะครับในการก่อผนังเนี่ยจากผนังไปถึงรั้วโครงการเนี่ยเว้นอย่างน้อย50เซนติเมตรดังนั้นเนี่ยจะถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดจะยาวถึงนู่นเลยดังนั้นด้านหลังตรงนี้สามารถเดินได้ นี่สามารถเดินได้ move ได้เคลื่อนที่ได้ยาวถึงด้านหลังตรงนู้นเลยนะครับด้านบนนะครับมีรางน้ำให้ด้วยนะครับรางน้ำเราใช้เป็นรางน้ำสแตนเลสนะสแตนเลสตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด2เกรดจะมี201กับ304นะครับอยู่ที่คุณลูกค้าเลือกเลยแต่กล้องเดินเข้ามานะครับคุณจะสังเกตนะว่า รางน้ำเนี่ยเรายาวไปถึงข้างหลังตรงนู้นเลยคุณผู้ชมนะ แล้วก็อ้อมไปถึงอีกฝั่งหนึ่งและในส่วนตรงนี้นะครับก็เช่นเดียวกันรางน้ำสแตนเลสเหมือนกันเลยนี่เห็นไหมมีท่อระบายทุกจุดเลยนะครับท่อระบายเนี่ยใส่ไว้เยอะยิ่งดีในการใส่เยอะค่าใช้จ่ายก็จะเยอะนะครับเพราะว่าในการใส่เนี่ยมันจะต้องทำการเจาะแล้วก็บัดกรีรางน้ำแล้วก็ต้องซื้อตัวกรวยมาใส่ดังนั้นช่างบางชุดนะครับเขาจึงไม่ได้ใส่ท่อระบายให้เยอะเพราะว่าเวลาใส่ท่อระบายเสร็จจะต้องเสียท่อ PVC อีกนะแล้วก็ต้องทาสีเก็บงานแล้วก็ต้อง ทำการ วางท่อเพื่อที่จะระบายน้ำอีกดังนั้นเนี่ยช่างหลายๆชุดนะครับที่ผมเจอเขาจะไม่ค่อยใส่ท่อระบายแบบนี้หรอกแต่ของเรานะครับเราใส่เพื่อที่จะให้คุณลูกค้าเนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุดนะก็คือเวลาฝนตกหนักๆนะก็สามารถระบายน้ำฟลัดน้ำได้ทันนะครับประมาณนี้เนาะเดินมาตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเศษไวนิลนี่กองเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ไวนิลที่เราเหลือ แล้วเราทำการตัดทิ้งเนาะซึ่งไวนิลวันนี้เนี่ยตัดทิ้งเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณเกือบ20 เซนเนาะโดยประมาณแล้วเนี่ยเมตรหนึ่งอยู่ที่ประมาณสัก200นะครับแผ่นเนี้ย นะครับสมมุติว่าหน้าแผ่นจะอยู่ที่ 25 เซนนะครับยาวไป 1 เมตรอ่ะอยู่ที่ประมาณ 200 บาทนะครับถ้ายาวไป 3 เมตรก็แผ่นนี้ก็ประมาณ 600 บาทค่อนข้างแพงเลยนะครับแต่คุณภาพของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยนะครับใช้งานได้นานแล้วก็ทนทานมากๆเนาะเดินมาตรงนี้คุณผู้ชมเป็นลักษณะของเคาน์เตอร์ ตรงนี้เนี่ยคุณดีไซน์ได้หลายแบบเนาะอย่างที่ผมเห็นก็จะมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งอยู่แล้วนะครับท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้เป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าหรือเป็นอ่างซักล้างก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยนะครับต่อมาคุณผู้ชมตรงนี้ทำการเว้นนะครับเว้นเคาน์เตอร์ระหว่างเคาน์เตอร์ตัวเล็กนะครับตรงนี้นะครับกับเคาน์เตอร์ตัวใหญ่ผมเดานะตรงนี้น่าจะท่านเจ้าของบ้านน่าจะวางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นช่องว่างนะไม่ว่าจะวางถังขยะก็ได้ตู้เย็นก็ดีอะไรประมาณนี้หรือจะวางเครื่องซักผ้าก็ได้ขึ้นอยู่กับการออกแบบเลยนะครับ เดินออกมานิดนึงคุณผู้ชมตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ขนาดมาตรฐานที่ผมทำการต่อเติมไปแล้วหลายหลังเนาะเคาน์เตอร์ตรงนี้ยาวทั้งหมด3เมตร60เซนคุณผู้ชมซึ่ง3เมตร60เซนตรงนี้คุณผู้ชมก็เป็นความยาวของเคาน์เตอร์ที่เราจะสามารถแบ่งเป็นซิงค์ล้างจานเตาแก๊สแล้วก็ pantry ที่เตรียมอาหารอะไรประมาณนี้นะครับปลั๊กไฟพวกนี้ฝังผนังหมดนะครับสังเกตว่าผนังตรงนี้คุณผู้ชมทำการกรีดลายเหมือนกันซึ่งตรงนี้เนี่ยเดาไม่ยากเลยว่าตรงนี้เราจะต้องทำการปูกระเบื้องผนังนะครับแต่ส่วนที่ไม่ได้กรีดลายตรงนี้ไม่ได้กรีดลายตรงนี้ทำการฉาบเรียบไปแล้วนะครับฉาบเรียบต่อไปเราจะเอาปูนเนี่ยมา skim เนาะซึ่งตรงนี้ไม่ได้ปูกระเบื้องเราจะทาเป็นสีเช็ดล้างนะครับตรงนี้มีปลั๊กไฟให้2จุดเลยตรงนี้ก็สามารถวางตู้เย็นได้อะไรได้นะครับ เดินออกมาตรงนี้นิดนึงคุณผู้ชม เป็นเคาน์เตอร์ลักษณะคล้ายๆกับเคาน์เตอร์ชุดแรกนะก็ต้องบอกว่าเคาน์เตอร์ตรงนี้เราสามารถดีไซน์และออกแบบตามที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยนะครับจะเอายาวเท่าไหร่นะครับสูงโดยประมาณก็อยู่ที่ 80 ถึง 90 เซนถ้าเป็นมาตรฐานก็ 85 เซนอะไรประมาณนี้นะครับ เดินออกมาตรงนี้คุณผู้ชมมีประตูอีกแล้วนะครับประตูนี้เดินออกไปที่ด้านหลังนะครับตรงนี้สามารถใส่ประตูกระจกสไลด์ได้เดินมาด้านหลังตรงนี้คุณจะสังเกตว่าจะเป็นมุมเดียวกับที่ผมถ่ายเมื่อตอนแรกเลยคุณผู้ชมนะครับยาวไปถึงตรงนู้นก็คือจะมีรางน้ำเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับมีผนังของที่เราก่อใหม่กับรั้วโครงการนะครับระยะห่างอยู่ที่ประมาณ50เซนติเมตรโดยประมาณนะครับมุมนี้ เป็นบล็อกแก้วนะครับช่องแสงนะก็ต้องบอกว่าแสงก็จะส่องเข้ามาได้เนาะตรงนี้เรายังไม่ได้มุงแผ่นหลังคานะครับตรงนี้ใช้เป็นแผ่นไวนิลทั้งหมดเลยเนาะแล้วเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับมีเคาน์เตอร์อีกแล้วนะเคาน์เตอร์ในแต่ละส่วนเนี่ยผมขอเดาว่า บางหลังคุณผู้ชมมีแม่บ้านอาศัยอยู่ด้วยแม่บ้านหรือที่เรียกว่า maid ก็ได้นะครับหรือที่คนไทยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรคนทำความสะอาดในบ้านคนทำอาหารในบ้านเนาะผมก็ใช้ศัพท์ไม่ถูก ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราสามารถแบ่งโซนได้ว่าโซนตรงนี้ให้เป็นแม่บ้าน ทำนะครับโซนห้องครัวใหญ่เป็นโซนที่เราทำเองอะไรประมาณนี้ก็แบ่งโซนกันชัดเจนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับคุณออกแบบเลย ตรงนี้อาจจะเป็นครัวของแม่บ้านโดยเฉพาะไปอะไรก็ได้เนาะจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชม ผมเห็นมีท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำดีมีปลั๊กไฟ ตรงนี้ผมขอเดาว่าน่าจะวางเครื่องซักผ้านะครับหลังนี้ค่อนข้างใหญ่ ต้องบอกว่าต่อเติมเนี่ยนะครับอ้อมมาถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนี่ นะครับถ้าตรงนี้ไม่ใช่โรงรถเนี่ยผมเดาว่าท่านเจ้าของบ้านน่าจะต่อไปอีก เราจะทำการนำวัสดุเข้ามานะครับก็คือเต็มที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นปูนนะปูนตรงนี้ไม่ใช่ปูนโครงสร้างนะครับแต่จะเป็นปูนประเภทใช้ในการปูกระเบื้องนะเราจะใช้ปูน mix นะครับเขาเรียกว่าปูน mix หรือปูนผสมสำเร็จนี่แหละผสมกับทรายนะครับแล้วก็น้ำเพื่อที่จะใช้ในการปูกระเบื้อง แต่ยังไม่จบคุณผู้ชม ตรงนี้ยังมีอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นในส่วนปูนกาวนะครับ ปูนกาวเนี่ยปูได้ทั้งกระเบื้องผนังนะครับก่ออิฐมวลเบา แล้วก็ปูกระเบื้องพื้นก็ได้นะครับ ปูกระเบื้องพื้นหมายความว่าเราใช้ปูนนี้ก่อนนะครับ หาระดับทำระดับแล้วก็เอาปูนกาวปาดหน้าแผ่นบางๆ แล้วก็แปะไปจะเพิ่มการยึดติดที่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมเป็นแผ่นไวนิลนะครับ แค่ ต้องบอกว่าแค่แผ่นเซตนี้นะครับ ต้องบอกว่าหลักแสนบาทแล้วแค่ค่าวัสดุอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่าทำไมไวนิลถึงแพงกว่าเมทัลชีทและคุณภาพของไวนิลผมบอกให้เลยว่าปัจจุบันมีคุณภาพที่ค่อนข้างใช้งานได้นานนะครับ 10 ปีแล้วก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาเลยคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับที่ผมอธิบายไปนะครับ ผมคาดคะเนว่าหน้างานนี้นับตั้งแต่วันที่ถ่ายคลิปไปนะครับ วันที่ถ่ายคลิปก็ 19 เมษายนโดยประมาณ น่าจะใช้เวลาอีกประมาณสักไม่เกิน30 วันโดยประมาณ อันนี้คือ 30 วันทำงานนะครับ ไม่ได้ 30 วันที่รวมวันหยุดด้วย อย่างเดือนเมษายนที่ผ่านมาคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนที่หยุดค่อนข้างเยอะนะครับ วันสงกรานต์ก็หยุดเยอะนะครับ แล้วก็จะมีวันหยุดชดเชยอีก วันเสาร์อาทิตย์อีก เมษายนเราเข้ามาทำงานได้ประมาณสัก 14 วันเองทั้งเดือนนะครับ หลาย ๆ โครงการก็คือประมาณ 14 วัน เพราะว่าหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะมีวันหยุด มีวันที่เข้าไม่ได้ มีวันเสาร์อาทิตย์ห้ามส่งเสียงดัง ดังนั้น ช่างที่ทำรับเหมาต่อเติมเนี่ยช่างบางคนที่เขาทำเป็นรายวัน เราก็ต้องหางานเสริมให้เขา หรือก็ต้อง support เขา ดังนั้นอยากขอความเห็นใจนะครับ ใครที่กำลังจะต่อเติมบ้านนะก็เผื่อเวลาให้นิดนึงนะครับ ฤกษ์ที่เข้าอยู่ผมเข้าใจบางทีมีฤกษ์มี ข้อกำหนดในการเข้าอยู่อาศัยนะครับ อยากได้ความโชคดีมีชัย แต่ถ้าคุณจะต่อเติมด้วย คุณเผื่อเวลา late ไปนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะ อย่างบ้านหลังนี้ผมคิดว่าเสร็จก่อนสัญญาหลายเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกหลาย ๆ ครั้งนะครับ อัปเดตกันเรื่อย ๆ นะครับ อย่าลืมศุภาลัยเลควิวศรีสมานปทุมธานีหลังนี้สำหรับวันนี้ใครอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ